วันจาเฉาฮวง ตอนที่1นางสนมผู้สูงศักดิ์ที่เสียชีวิตได้อย่างอนาถ ซูลูเซียคุณกล้าหาญมาก ฉันไม่กล้าทำอะไร นางตัวดี ผู้หญิงเลวคนนี้ล่อลวงขายชาติล่วงประเวณีในวังและเป็นนางสนม แน่นอนว่าฉันมีคุณสมบัติ ที่จะปฏิบัติต่อเธอ ฟาบาทฉันไม่ แน่นอนคุณไม่ ฝากข้อความไว้ให้ นางสนมสู่ ความหึงหวงคำพูดและการกระทำไร้สัญชาติ วันนี้ตำแหน่งนางสนมของจักรพรรดิ ถูกเพิกถอนและนางถูกลดตำแหน่ง เป็นนางสนมสู่ ฟาบาท ฟาบาท ส่วนหลิวกุยเหรินล่ะ ฟาบาท หม่อมฉัน หลิวกุยเหรินรู้หนังสือ เข้าใจหลักการ เข้าใจความหมาย เธอยังมีส่วนในการให้กำเนิดทายาทมังกร และได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นนางสนมหลิว ฟาบาท ปรากฏว่าพระองค์ ทรงทราบ เซอร์ไพรส์ นั่นเป็นเรื่องปกติ ทันทีที่หมอหลวงบอกฉัน ฉันก็รีบมาหาคุณ ใครจะคิดว่าคุณถูกนางสนมสู่ พี่สาวฉันไม่ได้ทำโดยไม่ตั้งใจ เธอ แค่เข้าใจฉันผิด มังกรสี ควับ คุณบอกว่าผู้หญิง คนนี้ตั้งท้องลูกของคุณเหรอ ใช่แล้วฉันไม่ยอมให้คุณ ทำร้ายเธอและลูกของฉันหรอก 5 5 น่าสมเพชยิ่งนัก ฝ่าบาทคุณและฉันแต่งงานกันมานานกว่า4 ปีแล้วคุณปฏิบัติกับฉันอย่างไร ตะลึง ในปีแรกของการแต่งงานคุณยัง ไม่ได้ขึ้นครองบัลลังก์ เจ้าชายที่ถูกปลดถูกมอมเหล้าองุ่นอาบยาพิษให้คุณกินที่งานเลี้ยงแต่ฉันคว้ามันมาจากคุณและดื่มหมดในอีกเดียว ชนเผ่าทัดก่อกบฏและกองกำลังของคุณถูกโจมตี ฉัน คุกเข่ากลางหิมะทั้งคืน ขอร้องให้พ่อและพี่ชาย ส่งกองกำลังไปช่วย ก่อนการขึ้นครองบัลลังก์ กษัตริย์ในก่อการ กบฏฉันเองที่ขัดขวางดาบ มันร้ายแรงสำหรับคุณ ฉันเคยทำอะไรให้คุณเสียใจไหม ควับ ฟาบาท โปรดยกโทษให้พี่สาวของฉันด้วย ตระกูลซูนั้นแข็งแกร่งถ้าพ่อและพี่ชายของพี่สาวฉันรู้ถึงความคับข้องใจของพี่สาวฉันเกรงว่า เยนเออร์ไม่ต้องการทำให้คุณอับอาย ได้โปรดยกโทษให้พี่สาวของฉัน คุณไม่อยากทำให้ฉันอับอาย แต่ ฉันปล่อยให้คุณทรมานไม่ได้ ตามพระราชกฤษฎีกาครอบครัวของนายพลซูไม่เข้มงวดกับลูกสาวของเขาเขาจึง สั่งให้เธอหุบปากและไตร่ตรองความผิดของเธอ ซูลูเซียผู้คนจะเปลี่ยนไปและคุณ เธอกลายเป็นงูแมงป่องและผู้ หญิงมีพิษมานานแล้วที่ฉัน ไม่รู้จัก ฮ่าฮ่าเสียงหัวเราะที่น่าผิดหวัง ฉันเปลี่ยนไปหรือ คุณเปลี่ยนไป ฟาบาท ซูลูเซียก็ได้เสียชีวิตลง การเข้าถึงระบบกำลังอ่านความทรงจำ การอ่านข้อมูลเสร็จสิ้น และเปิดการอนุญาตทั้งหมดแล้ว ระบบมองเห็นได้เฉพาะ host เท่านั้น ฟอเจ้าของเดิมช่างโหดร้ายจริงๆ การถูกกระทบกระแทกนี้ทำให้ฉันตกใจด้วย นั่นเป็นเหตุผลที่องค์กรจะจัดให้คุณมาช่วย เธอพลิกชะตากรรมและตอบโต้ชีวิตของเธอ 7 วันแห่งนิพพานเกิดใหม่ จากไฟ 1.28 ถึง 2.3 มาดูกันว่าฉันซูลูเซียพลิกชีวิตของฉันได้อย่างไร ตามที่คาดไว้สำหรับ host ที่ ฉันเลือกปฏิบัติการของราชานั้นดูร้ายยิ่งกว่าเสือ